แชมป์จัดไป จัดไป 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 จัดไป
จัดไป จัดไป จัดไป
แชมป์จัดไป
แชมป์จัดไป
แชมป์จัดไปวันนี้ห้าม Fast เจ็ดฉายในไทย เรื่องราวเป็นยังไง จัดไป
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ศาลบอกว่ามันเป็นความความขัดแย้งของยูสองคน บอกโรงหนังไม่เกี่ยว
Exclusive สุดยอดแฟนบอลลิเวอร์พูล
ปวดหัวเหลือเกิน
ตกหลุมรักลิเวอร์พูลได้ไงอ่ะ
มันอยู่ในกระดูก มันอยู่ในเลือดที่อยู่ในกระดูกอีกทีหนึ่งนี่อัดไว้นะอัดไว้เลยอัดไว้เถียงไว้อย่างนี้แหละ
ทั้งหมดนี้ในรายการ
แชมป์จัดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์พีรพลครับ
และวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ
และคุณผู้ชมกำลังชมรายการแชมป์
จัดไป
เน้นๆฮะทุกวันอาทิตย์นะครับ ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นฮอตเรื่องกีฬาโดนๆเรื่องตลกฮือฮาบันเทิง และทอล์กโชว์กับบุคคลที่ดังที่สุดมีเรื่องน่าสนใจประจำสัปดาห์นั้น เราจะจัดไปทุกวันอาทิตย์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ เวลาดีนะคะบ่ายโมงตรงจนถึงบ่ายสองค่ะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยค่ะพี่แชมป์ทางช่อง
ครับผม
สาม Family นะคะ ช่อง สิบสาม หรือว่า ยี่สิบสาม เองค่ะ สามารถเปิดเจอพวกเราได้เลย หรือถ้าเกิดใครพลาดชม สามารถหาชมย้อนหลังนะคะ ได้ตาม YouTube ช่องด้านล่างได้เลยค่ะ พิมพ์ตามนี้ได้เลย
ต้องบอกว่าใครที่อยากดูซ้ำนะครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดพลาดชมคงจะไม่ได้ชมอยู่ตอนนี้
ถูกต้อง
นะครับฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากจะชมย้อนหลังรวมไปถึงรายการอื่นๆของเราก็ข้างล่างนี้อย่างที่คุณวิวได้บอกไปก็คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์เพราะว่าอันนี้เป็นรายการรายการสร้างแชมป์พีรพล
ใช่แล้ว
ฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงบุคคลที่เป็นผู้สร้างที่ดังที่สุดในโลกนะครับคือเพิ่งจากเราไปแต่ว่าดังมากจนผมต้องเอาชื่อเข้ามาพูดก็คือทางด้านของลีกวนยู
ค่ะ
ถือว่าเป็น
อดีตนายกของประเทศสิงคโปร์นั่นเอง
คือเป็นเป็นเป็นพ่อของสิงคโปร์ก็ว่าได้เป็นบุคคลซึ่งเป็นรัฐมนตรีเป็นผู้นำยาวที่สุดถึง
สามสิบเอ็ดปี
คือ สามสิบเอ็ด ปีเป็นผู้นำนี่ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เป็นคนที่ถือว่าเป็นอัจฉริยะมากๆ
ค่ะ
เป็นคนที่ตลอดชีวิตไม่เคยมีข่าวกับเรื่องคอร์รัปชันเลย
เลย
สร้างสิงคโปร์จากไม่มีอะไรจนตอนนี้กลายเป็นประเทศที่ฉลาดที่สุดเป็นศูนย์กลางของธุรกิจเป็นประเทศที่ influential หรือว่ามีอิทธิพลจริงๆเขาทำได้อย่างไรคำคมของเขาคืออะไรแชมป์จัดไป
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวการจากไปของท่านลีกวนยูอดีตนายกของสิงคโปร์เป็น Talk of the Town ที่คนพูดถึงและให้ความสนใจมากที่สุดไม่ใช่เฉพาะในบ้านเราเท่านั้นแต่คนทั้งโลกต่างอาลัยกับการจากไปครั้งนี้ ลีกวนยูเรียกได้ว่าเป็นพ่อของคนสิงคโปร์ทั้งประเทศ เพราะย้อนไปเมื่อประมาณ หกสิบ ปีที่แล้ว สิงคโปร์เป็นเพียงประเทศเล็กๆ เล็กกว่าประเทศไทยซะอีก แทบไม่มีใครรู้จักหรือให้ความสนใจประเทศนี้เลยด้วยซ้ำ แต่ผู้ชายตัวเล็กๆ ชาวสิงคโปร์เชื้อสายจีนคนนี้ อาศัยความรู้ความสามารถด้านกฎหมายที่ไปเรียนมาถึง
มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์
ประเทศอังกฤษหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลก พร้อมการันตีด้วยดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เมื่อเรียนจบเดินทางกลับประเทศสิงคโปร์ ลีตัดสินใจหันหน้าเข้าสู่วงการการเมือง ด้วยความมุ่งมั่นต้องการต่อสู้เพื่อความเป็นเอกราช เป็นอิสระจากการปกครองของอังกฤษ เขาก็ก่อตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา และจากนั้นเขาก็ได้เป็นนายกคนแรกของประเทศสิงคโปร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ด้วยวัยเพียง สามสิบหก ปีเท่านั้น ในช่วงแรกของการบริหารประเทศไม่ราบรื่นนัก ฝ่ายค้านจ้องจะโค่นนายลีจากตำแหน่ง แต่เขาก็พิสูจน์ตัวเอง จนนำประเทศสิงคโปร์ประสบความสำเร็จ กลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ มีนักธุรกิจจากทั่วทุกมุมโลกมาลงทุน และยังเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกอีกด้วยแม้การปกครองประเทศของลีกวนยูจะถูกมองว่าเป็นระบบเผด็จการ เพราะพรรคการเมืองของเขาเป็นพรรคการเมืองเดียวในประเทศ และดำรงตำแหน่งมาเป็นนายกถึง สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นนายกที่ดำรงตำแหน่งนานที่สุดในโลก แต่ประชาชนเคารพ ยกย่อง เชิดชู และรักนายลีมาก เพราะเขาปกครองประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ใช้ความรู้ความสามารถด้านกฎหมายเป็นตัวแก้ไขปัญหา ซึ่งกฎหมายของสิงคโปร์นั้นเข้ม ตรง แรง และมีผลบังคับใช้กับทุกคนอย่างเคร่งครัด ทั้งตัวของนายลีและครอบครัวไม่มีประวัติทุจริต หรือโกง แม้แต่สินบนใต้โต๊ะก็ไม่เคยมี นั่นทำให้คนทั่วโลกยอมรับและยกย่องในตัวผู้ชายคนนี้ การจากไปของนายลีกวนยูจึงถือเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญที่เป็นผู้นำตัวอย่างของโลก ลีกวนยูเคยพูดไว้ว่า ผมใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตสร้างประเทศนี้ขึ้นมา ตอนนี้ไม่มีอะไรที่ผมต้องห่วงอีกแล้ว ถ้าถามว่าทำแล้วได้อะไร คำตอบก็คือประเทศสิงคโปร์ที่ประสบความสำเร็จระดับโลก แม้ต้องแลกกับชีวิตของผม ผมก็ยินดี แม้ลีกวนยูจะจากไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลังคือความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศสิงคโปร์ที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมากับมือ จนประจักษ์ไปทั่วโลก แชมป์จัดไปขอร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของลีกวนยู และคารวะสุดยอดผู้นำผู้เป็นแบบอย่างของคนทั่วโลก
เป็นไง
ถือว่า
สุดยอด
สุดยอดมากสามสิบเอ็ดปี
แต่ที่ชอบก็คือการเป็นผู้นำแล้วก็ไม่มีเรื่องคอร์รัปชันนะฮะเพราะบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่าความโลภกับมนุษย์เป็นสิ่งที่คู่กัน
ค่ะ ใช่แล้ว
บางคนก็คือที่เขาบอกอะครับตายไปก็เอาเงินไปไม่ได้แต่ทุกคนก็บอกว่าพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้ตังค์ไม่เป็นไร
นั่นน่ะสิ เงินมา อืม
วันนี้ มีแอนิเมชันให้ดูว่า
ใช่แล้ว
คือความโลภเนี่ยกับความทะเยอทะยานมันต่างกันนะ
ค่ะพี่แชมป์
ทะเยอทะยานเนี่ยเหมือนกับฝันสูง
มีความพยายามมีความขยัน
แต่โลภเนี่ยคือเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ถูกต้อง
ฉะนั้นวันนี้อย่าให้คนสอนเลยครับ
ค่ะ ให้สุนัขสอนดีกว่า
ให้ ให้สุนัขสอนดีกว่า
เออเป็นเรื่องสุนัข
สุนัขนี่เก่งกว่าคนนะ
ค่ะ
การที่มันไม่ฉลาดเท่าคนคุณรู้ผมว่าสุนัขเนี่ยถ้าเกิดวัดจากการแกว่งหางแล้วมีความสุขผมว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยสุนัขที่อาจจะไม่ฉลาดเท่าคนเนี่ย
ค่ะ
มีความสุขกว่าคนนะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ เรื่องของสุนัขและชิ้นเนื้อและเงารับประกันเลยครับคุณผู้ชมดูเสร็จแล้ว
หิวเลย
หิวเลย
ไม่ใช่
หิวเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่นี่เขาทานข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้วคุณผู้ชม จัดไป
วันหนึ่งมีสุนัขตัวหนึ่งเดินหาของกินมาตามทางด้วยความหิวโซในระหว่างทางมันได้แลเห็นลูกสุนัขท่าทางอ่อนแอมากตัวหนึ่งกำลังยืนคาบก้อนเนื้อชิ้นใหญ่ที่ดูน่าอร่อยมากยืนอยู่ที่ตรงด้านหน้าของมันมันจึงเห่าขึ้นแล้วแยกเขี้ยวใส่ทันที ลูกสุนัขตกใจกลัวจึงปล่อยชิ้นเนื้อชิ้นนั้นออกจากปากแล้ววิ่งหนีไปในทันที มันจะต้องอร่อยอย่างมากเลยนั่นนี่ เจ้าสุนัขกล่าวแล้วก็ตรงเข้าไปคาบชิ้นเนื้อนั้นทันทีแล้วมันก็เกิดคิดขึ้นมาว่า ถ้าหากมีหมาตัวอื่นได้กลิ่นชิ้นเนื้อนี้อาจจะเข้ามาแย่งมันก็เป็นได้ ไปหาที่อื่นที่เงียบๆกินดีกว่า และเมื่อเจ้าสุนัขนั้นคิดได้ดังนั้นมันจึงออกวิ่งแล้วมันก็ได้วิ่งมาจนถึงสะพานข้ามแม่น้ำสายหนึ่งขณะที่มันกำลังเดินอยู่บนสะพานนั้นมันได้ชำเลืองลงไปในน้ำเบื้องล่างมันได้เห็นหมาอีกตัวหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเป็นเงาของตัวมันเองกำลังคาบก้อนเนื้ออีกก้อนหนึ่งมันเกิดความโลภขึ้นมาจนทนไม่ไหวจึงได้กระโจนลงไปในน้ำเพื่อที่จะแย่งก้อนเนื้ออีกก้อนหนึ่งจากเงาของมันเองแน่นอนมันย่อมหมดหวังที่จะได้ก้อนเนื้อก้อนนั้นซ้ำร้ายก้อนเนื้อที่มันคาบมาด้วยนั้นยังตกลงไปในแม่น้ำและจมลงสู่ก้นแม่น้ำในที่สุด ในที่สุดมันก็เดินจากไปจากที่ตรงนั้นอย่างช้าๆพร้อมกับความหิวโหย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภมากอยากได้ทุกสิ่งจะทำให้สูญเสียทุกสิ่งไปและผู้ที่อยากได้ในสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับคุณสมควรที่จะสูญเสียสิ่งที่ตนมีอยู่ถ้าจะพูดแบบไทยๆก็เป็นดังสุภาษิตที่ว่าโลภมากลาภหายนั่นเอง
นิทานเรื่องนี้นะคะพี่แชมป์สอนรู้ว่าถ้าเกิดโลภมากเนี่ยลาภจะหายแล้วก็หายหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
เออนี่หายนี่คือจมน้ำตายด้วยนะฮะ
ถูกต้อง
แลกมาด้วยชีวิตนะฮะ
เออจงอยู่แบบพอเพียง
ถูกต้องคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
และเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมฮะกีฬาโดนๆมีทั้งโดดหน้าผามีใครชอบปล้ำนะฮะ
มวยปล้ำ <laughs> มีเรื่องของมวยปล้ำค่ะพี่แชมป์
ครับมวยปล้ำนะฮะปล้ำยังไงไม่รู้ฮะตายไปแล้วนะฮะฉะนั้นน้องๆที่ดูอยู่นะฮะก่อนจะไปเล่นเล่นนะดูนี่สักนิดหนึ่งนะฮะช่วงหน้ากีฬาโดนกับแชมป์
จัดไป
ในสนามโดนเขาวิ่งจะมาทำลงทำร้ายจะมาแท็กอาจจะเสียวไม่พอ
ค่ะ
โดดหน้าผามาเลยดีกว่า
แล้วนักมวยปล้ำคนนี้ล่าสุดเสียชีวิตค่ะ